สวัสดีครับพบกับผมนะครับใน Tango Channel กันนะครับ วันนี้ก็ในช่วงโควิดกันนะครับ ในยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ผมก็พามาดูวิธีการหาปลาของชาวบ้านที่ติดริมแม่น้ำกันนะครับ ตรงนี้บ้านที่ติดริมแม่น้ำกันนะครับ เราก็มาหาปลากลางคืนนะครับ ครับแหครับ แหนะครับ โดยนี่นะครับพี่แขกนะครับ ตอนนี้ก็มาหว่านแหตอนกลางคืนกันนะครับ เรามาดูกันเลยว่าเขาจะหากันแบบไหนนะครับ หากันอย่างไรจะได้ปลาไหม นี่นะครับ โอ้โหแล้วเรามาดูนะครับ เราหว่านบนสะพานนะครับ เราหว่านบนสะพานสูงมากเลยนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เราหว่านบนสะพานเลยนะครับ นี่ตอนนี้ พี่แขกเขาก็เริ่มทำการ เข้าแหแล้วนะครับ ตอนนี้ ที่จะหว่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะได้ปลาไหม หว่านแหบนสะพาน กลางคืนนะครับ ในเวลากลางคืนนะครับ เรามาดูเลยครับ นี่ ว่ามันลำบากแค่ไหนครับ เอาเริ่มมาลงไปแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห ดูนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็สาวแห่ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห ดูนะครับ สาวแห่ขึ้นมาแล้วครับ ได้ไหม เรามาลุ้นกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้โห ดูเต็มเลยครับ นี่นะครับปลาดิ้นกันเลยนะครับ โอ้โหนี่สังขวาสครับ เรามาดูเนี่ยสังขวาส แม่ นี่นะครับ ในยามค่ำคืนเราก็ หาปลากินกันได้นะครับ เรามาลุ้นกันต่อไปนะครับว่า จะได้อีกไหม เดี๋ยวเราไปปลดกันก่อนเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เรามาดูนะครับปลาของพี่แขกเขานะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้โคมแรกนะครับ เราก็ได้นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นี่อีกตัวหนึ่งครับ สองตัวเลยนะครับ ไปไหนแล้วล่ะนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็เวลาค่ำคืนอย่างนี้นะครับ เราก็มาหาปลาหากินกันได้นะครับ วิถีชาวบ้านกันนะครับ ตามริมแม่น้ำกันนะครับ แต่ที่ที่พิเศษสุดนะครับ คือเหวี่ยงบนสะพานกันเลยนะครับ แล้วพี่แขกก็จะเหวี่ยงบนสะพานกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ สะพานเรานี่สูงมากเลยนะครับ ประมาณยี่สิบเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ขี่รถ เลาะไปอีกสะพานหนึ่งนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ขี่รถมาอีกสะพานหนึ่งพี่แขกก็นำไปแล้วครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ พี่แขกก็นำไปแล้วครับ เราก็มาเจออีกสะพานแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ แล้วก็มาอีกสะพานหนึ่งแล้วครับ ตรงนี้ ว่าปลาจะได้ไหมสะพานนี้จะมีปลาเยอะไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ นี่ตอนนี้เราก็จอดแล้วครับ ก็นี่นะครับ เราก็เห็นไหมครับ แม่น้ำนี่ครับ ตรงนี้ เป็นแม่น้ำปิงนะครับ เราก็จะถ่ายให้ดูนะครับ แม่น้ำปิงนะครับ ว่าจะอยู่อย่างนี้เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวดูเลยปลาริม ริมชายหาดนะครับ เราก็จะหว่านตามริมชายหาด อยู่เวียงบนสะพานครับนะครับ พี่แขกก็จะเริ่มเวียนเวียงเองแล้วครับ เวียงแล้วครับ นี่ โอ้โห โอ้โหปลาครับ เพียบเลยครับโอ้โห เห็นไหมครับ ตอนนี้พี่แขกเวียงความสูงประมาณอยู่ที่ สิบกว่าเมตรครับ โอ้โหดูปลานะครับกระตุกใหญ่เลยครับ นี่ เดี๋ยวแห่ขึ้นมานะครับ ปลาโดดขึ้นนะครับตอนนี้ปลาโดดขึ้นแหนะครับแล้วลุ้นหลบไม้ด้วยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับเราหลบไม้ด้วย แล้วปลาหลบ ปลาโดดขึ้นเลยครับโอ้โหเราหลบไม้ด้วยนะครับไม้มันอยู่ล่าง นี่นะครับ เสี่ยง ไม้ด้วยนะครับโอ้โห ทั้งเสี่ยงไม้กับกลัวปลาจะหลุดนะครับตรงนี้ เหมือนกล้าท้าลุยเลยนะครับตรงนี้ครับนู่นโอ้โห ทั้งไม้ทั้งปลาเลยครับ บานเลยครับปลาด้วยโอ้โห ดูครับปลาสร้อยครับโอ้โห เห็นไหมครับ โอ้โหเห็นไหมครับบานเลยครับนี่ ปลาสร้อยอย่างใหญ่เลยนะครับ นี่โอ้โห แน่นอนเลยครับพี่แขก นี่นะครับพี่แขกเราแล้วก็หาปลาค่ำกลางคืนนะครับช่างหาปลากลางคืนเลยครับยอดเลยนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปคลิปนี้นะครับคลิปมาดูพี่แขกหว่านแหในเวลากลางคืนกันนะครับ เห็นไหมครับเราได้ปลากันบานเลยนะครับเพียบเลยนะครับ เป็นไงครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ผมกับพี่แขกก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย